ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ แม่หน่อย แม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จึงได้เปลี่ยนรูปหน้าปกเป็นรูปรูปนี้ครับ ล่าสุดทุกคนแม่หน่อยนะครับ แม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้นะครับเปลี่ยนรูปหน้าปกเป็นรูปข้างๆอุ้มอิ่มนี้เลยนะครับ น่ารักมากๆครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับแม่หน่อยเนี่ยจะใช้เป็นรูปการ์ตูนนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นรูปนี้ หลายคนเนี่ยก็เลยเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับว่า เอ๊ะทำไมแม่หน่อยถึงเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นรูปลูกสาวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคน หลายคนก็วิเคราะห์ว่าเป็นความภาคภูมิใจของแม่หน่อยนะครับ ที่มีลูกสาวสุดกตัญญูนะครับ และมีลูกสาวเป็นคนมีชื่อเสียง และเป็นคนที่ โอ้โห เป็นที่รักของเหล่าบรรดาประชาชนไม่ว่าจะเป็นพระนะครับ หลวงปู่หรือเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังครับทุกคน เป็น เป็นอะไรที่แบบงงนะกับเด็กรุ่นนี้ เด็ก เด็กรุ่นอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนที่มีความแบบความคิดที่อยากจะสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ อยากจะซื้อรถให้พ่อกับแม่นะครับ เข้าวัดทำบุญช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่าตัวเองอ่ะ นี่เหรอคือเด็กอายุ สิบหก สิบเจ็ด แล้วเป็นเด็กที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะครับ จนแม่หน่อยเนี่ยได้เปลี่ยนรูปหน้าปกนะครับ เป็นรูปนี้เลยครับทุกคนนะ ก็ดีใจกับแม่หน่อย ดีใจกับครอบครัวนะครับ ทางด้านแม่หน่อยด้วย อุ๋งอิ๋งไม่ใช่แค่ อ่า สร้างบ้านให้พ่อกับแม่ หรือทำให้ครอบครัวมีชีวิตดีขึ้นนะครับ น้องทำให้วงดีขึ้น น้องทำให้สมาชิกในวงทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ออกรถนะครับ โอ้โห นะครับทุกคน แล้วก็ต้องบอกว่าหนึ่งสิ่งเลยที่ไม่ขอบคุณไม่ได้ นั่นก็คือบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สร้างน้องขึ้นมานะครับ เหมือนที่พ่อเอกได้บอกว่าถ้าไม่มีพ่อโจก็คงจะไม่มีอุ๋งอิ๋งในวันนี้นะครับ ก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับ ทุกคน นี่คือคำพูดของพ่อเอกนะครับ แล้วก็คำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเคยพูดเอาไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่หนูจะสู้นะครับ ไปพร้อมกับพ่อโจนะครับ หนูจะไม่ทิ้งวงไปไหน นี่คือคำพูดของเด็กอายุ สิบหก สิบเจ็ด ครับทุกคน ซึ่งพ่อโจก็บอกว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ทำงานมาเป็นหัวหน้าวงมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครพูดเหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะ นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกแล้วก็จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราเนาะถ้าเรามีลูกเป็นน้องเราก็คงภูมิใจมากๆครับทุกคน ถ้าย้อนกลับไปในวัยที่อิ่มอายุ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย เราเนี่ยครับทุกคนยังไม่คิดเลยนะ เรื่องสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ เรายังไม่คิดเลยนะที่จะหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว สิบแปด เนี่ย อุ้มอิ่มยัง ยังหาที่เรียนอยู่นะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าอยากจะสร้างบ้าน อยากจะซื้อรถให้ครอบครัวนะครับ ไม่เลยนะครับ ศิลปินที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ ทุกคนตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วก็สร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้สำเร็จ นี่คือไอดอลของคนสู้ชีวิตตัวจริงนะครับ แล้วก็โอ้โหแม่หน่อยเปลี่ยนรูปหน้าปกครั้งเดียวคือคนกดไลค์กดแชร์เยอะมาก นะทุกคนนี่คือแม่ศิลปินดารานะครับแม่หน่อยเนี่ยแม่ศิลปินดาราที่โด่งดังแล้วก็ดังไปพร้อมๆกับลูกสาวนะครับ แม่หน่อยพ่อเอกเนาะไม่ว่าจะไปไหนจะไปปรากฏตัวที่ไหนก็ถือว่าแฟนๆเนี่ยรู้จักหมดแล้วก็เข้าไปขอถ่ายรูปกับพ่อเอกแม่หน่อยแบบเยอะมากๆนะครับ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โห นานๆทีเราจะเห็น Facebook ของแม่หน่อยเนี่ยเคลื่อนไหวนะครับทุกคนนานๆทีจริงๆนะครับทุกคนด้วยความภาคภูมิใจของแม่หน่อยแหละนะครับด้วยความที่แบบ มีลูกสาวถ้าเป็นภาษาบ้านเราเขาก็แบบได้ย้อนนะครับอันนี้แต่แต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยแต่อุ๋งอิ๋งคือแบบได้ย้อนเกินนะครับอุ๋งอิ๋งคือแบบได้ย้อนเกินครับทุกคนเกินวัยมากๆนะครับทุกคน อย่างคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ โหบางคนสามสิบ สี่สิบแต่อุ๋งอิ๋งคือสิบหก สิบเจ็ดคือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับเป็นเด็กที่ประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี เยอะแยะมากมายด้วยการวางตัวของครอบครัวนี้ด้วยนะครับด้วยการวางตัวด้วยอะไรหลายๆอย่างนะที่ทำให้แฟนคลับเนี่ย รักนะครับรักน้องแล้วก็รักครอบครัวน้องนะครับทุกคนก็เป็นรูปภาพที่น่ารักน่ารักอย่างพ่อเอกเองก็ ใช้รูปหน้าปกนะครับเป็นรูป เอ่อพ่อเอกกับอุ๋งอิ๋งเลยนะเห็นไหมครับทุกคนเขารักลูกมากแค่ไหนแล้วเขาภูมิใจในตัวลูกมากแค่ไหนนะครับ จนได้เปลี่ยนเป็นเป็นรูปหน้าปกของของอุ๋งอิ๋งแบบทั้งคู่เลยอะนะครับทุกคน และแม่นุชอะซอนุชอะครับทุกคน ซอนุชคือเปลี่ยนรูปหน้าปกเป็นอุ๋งอิ๋งด้วยนะเป็นพี่สาวคนโตคือเขาภูมิใจไง สุดภูมิใจเลยแหละจนจนซอนุชเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นรูปหน้าปก นะครับ เนาะก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับ กับอ่า ทุกความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็วันนี้เพลงของน้องนะครับขึ้นชาร์ตนะครับของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยคืออุ๋งอิ๋งเนี่ยมีเรื่องราวดีๆให้เราได้พูดถึงทุกวันนะครับทุกคนมีแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลย นะครับไม่เคยมีเรื่องราวที่ไม่ดีให้อุ้มอิ้มพูดถึงเลยในแต่ละวันนะครับน้องมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับทุกคนก็ นะ น่ารักมากแล้วก็วันนี้อ่าเมื่อวานนี้ นะครับอ่าอุ้มอิ้มก็ได้มีการสั่ง นะครับอุ้มอิ้มก็ได้มีการสั่งอ่า เสื้อนะครับจากรัตนาพรแบรนด์มานะครับทุกคนก็อ่ะเดี๋ยวเรา อ่าวันนี้เดี๋ยวนะฮะ คือเดี๋ยวเราอ่ะสั่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าสวยงามขนาดไหนนะครับน่าจะเป็นพี่บ่าวโทนนะเป็นคนรับนะเป็นคนรับ ออเดอร์ นะครับทุกคนนะเป็นคนรับออเดอร์อืม แล้วพี่บ่าวทนก็ถามมาว่าปิดวงไปไหมไปแน่นอนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ไปแน่นอนเดี๋ยวเราไปเจอกัน ใครที่ไปก็อย่าลืมนะครับ มามาเจออุ้มอิ่มได้มาทักทายกันได้ ไม่รู้ว่าฝนฟ้าอากาศจะตกหรือเปล่าอยู่นี่กรุงเทพก็เห็นไหมฮะครึ้มมาแล้วครับครึ้มมาแล้วแล้วก็ไปที่บ้านแพงกันเลยทีเดียวเนาะเป็นวันเกิดบอสโจด้วยก็ต้องไปนะครับนะก็ใครที่อยู่ใกล้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันเด้อนะครับ ที่บ้านแพงวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะมิถุนายนเห็นว่าทีมบ้านฮัก แล้วก็ทีมออนซอนอีสานไปกันเยอะเลย แล้วก็ตอนนี้เขาเตรียมนะครับเขาเตรียมรถรถบัสกันแล้วรถทัวร์กันแล้วครับ ทุกคนก็ไปรอติดตามกันนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเจอกันแน่นอนแล้วก็มาลัยล้านแตกแล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นมาลัยวันเกิดน้องเนาะนะเป็นมาลัยวันเกิดน้องนะครับอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยตอนนี้คืออุ้มมาชาร์จแบตไฟอยู่นะขับรถรุ่นเดียวกันกับพี่บ่าวเอกนะครับแล้วก็ตอนนี้คือมันมันใกล้เต็มแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้อุ้มอิ่มนะครับมีจัดรายการที่คนลุกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ก็ฝากนะครับทุกคนเข้ามาขอเพลงกันด้วยนะนะครับเข้ามาขอเพลงกันด้วยนะครับตอนนี้ผู้บ่าวคนแรกเนาะก็ติดชาร์ตของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับอ่าอย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ฝากทุกคนกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ